ครับท่านผู้ชมครับในวันที่ยี่สิบแปดนั้นยังมีขูลานอีกขูนะครับ ครับขูลานขูนี้ก็คือโนตมาเฟียกับแดงงามอัศวินนักหลาดาราเอกนะครับเราอยู่กับ โคแดงงามนักหลาดาราเอก ของนายท่ายันพิษณุโลกกับชนกันหนึ่งล้านทองหมื่นบาทกับก็เจอนาเกียรติครับ
ครับนี่ผมมาอยู่ที่ฮั่น ลังนะครับไอ้ฐานนินอยู่ตัวนี้มันประเภทว่าดุร้ายนะครับ
ครับ ครับ
ดอนปาดาบานโนครับโคแดงห้ามัตวินนักลาดาไรก้องนายสายันพิษณุโลกนะครับ ตัวนี้ก็ชนมาแล้วกับ
พูดอะไรเนี่ย
สองสามไว้ครับไม่เกินสี่ไว้
ครับ
มีชนะแล้วก็มีเสมอมาเคยติดกันมาแล้วหนึ่งครั้งกับมาเฟีย แล้วก็เกิด ช่วงโรคโควิดแล้วก็ไม่ได้ชน
ครับ
แล้วก็ทางไฟทาง นัดทางควายทางปลอมใจมาชนให้ครับกำนันเอกเทพนิมิตกุ้งจันทร์และก็ฐานธรรมรงค์มีเกลเลยก็ฝึกตายเรือบอลก้องกำนันเลิศนิมทอง ตกลงปลงใจว่าชนกันทางควายทางนัดมิตรภาพหัวชนเพนากินกันความสัมพันธ์หนึ่งเหมือนเดิม นะครับคู่นี้ชิงข้องรางวัล พร้อมโดยเสื้อสามารถนะครับเป็นทีวีซีนะครับจากฐานกำนันนึ่งปากพนังบริษัทใจทองคอนกรีต แล้วก็ก้องกำนันนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆว่าให้ทางก้องรางวัลแล้วก็ติดไว้รอบหลังอีกหนึ่งกูโคโนดินทรีน้องผู้หรือว่าเซียนผู้ปากพนังพบกับข้าวยุมราชไอนาจีข้องมังลอกกตมรอบต่อไปติดไว้หนึ่งล้านสองหมื่นกันครับต้องขอขอบคุณกับนั่นหนึ่งด้วย เดี๋ยวเราไปเล่ความพร้อมตัวนี้เสร็จเราจะไปเยี่ยมขอไอ้มาเวียนครับ
ครับท่านผู้ชมครับ ในวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมนะครับเรามีขูลานอีกขูนึงนะครับ เมื่อเดี๋ยวเราไปเยี่ยมขูชนมาแล้วไปเยี่ยมได้งามมัทวินนักลาดาราเอกมาแล้วครับ เที่ยวนี้เรามาเยี่ยมขูชนกับชื่อว่ามาเวียหรือว่าโนดมาเวียของน้องมาเวียขายโคซ่อจอเล็กลั่นสักกานะครับที่มานก็มากันพลังพร้อมขอบคุณมากๆครับก็เชิญนาเกียรติครับ
ครับเราไปในความพร้อมของหูชนเหล็กเดียวนะครับแดงงามอัศวินนักลาดาราเอกผู้ในสายันพิษณุโลกมาแล้วนะครับตอนนี้เรามาอยู่กับลุงมาร์ทนะครับผู้หน้าขายหรือว่าคนกลุ่มทีมก็พิซิก
เออ มันท่อตัวนี้
อ่าขายโกโซ่จอเล็กลาดราคามาอยู่ที่โคโนดมาเฟีย นะครับหรือว่ามาเฟียของเด็กชายมาเฟียขายโกโซ่จอเล็กลานราคานะครับ เห็นอยู่แล้วว่าตัวนี้พร้อมชนแน่นอนนะครับไส้โก้เสร็จแล้ว นะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่า ชนมีดังแพ้ต่างนาต่างเสมอมาแล้วครบสูตร
ครับ
เสมอก็คือเสมอกับทีนี้ครับเสมอโรบคอป
ครับ
ตัวดี นี่ครับมาลุงมาร์ทอยากเล่นเลยกับแฟนแฟนทิปซี่ไทยกูโซ่จอเล็กลันสกา
จนแน่ครับจนแน่นอน
ครับชนแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับ
กับกับก้าวกับป่าก้าว
ว่านี่
ขาเรือปากเอา
วัวสมบูรณ์กับวัวสมบูรณ์ครับ
เนี่ย ครับเนี่ยได้ส่งตาวครับตัวได้ส่งตาว
ตัวนี้ก็เห็นอยู่เลยนะครับปีกัดใจนะครับปีกัดใจตัวนู้ก็ใหญ่
ใช่ไหม อ่าว่าวันก่อนมาเดินไม่เร็วได้ส่งตาวเรียบร้อยของผม
ถูกกลับบ้านแล้วแต่ว่าทางนั้นตู้ซึ่งตัวใจรักถูกกลับเข้าไปบนไหมชนเหลา
จนจน
ชนตามก้า
จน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 
เสมอ ถึงไกวนี้พร้อม
โรมจน
สมบูรณ์
สี่ก้า
สี่เก้า
สี่ก้ากับสี่เขา
ห้าเก้าโห
โคกันนาก้าอาก้า สี่เขา อ่านี่ครับ ตัวนี้โคโนดมาเฟียเรียกว่ามาเฟีย ของเด็กชายมาเฟียไข่โคโซ่โจเล็กลานสกา นี่ครับ
ควายชนะรับกำลังวันจากกำนันหนึ่งปากพนังกับบริษัทไรทองคอนกรีตนะครับนะ
เยอะไหมนะ
อ่าอยากให้กับนันเอกอ่าโปรโมเตอร์ก็ขอบคุณเจ้าของวัวสกิด กับของรางวัล
ครับ กาวัวผู้นี้ก็ถือเป็นวัวของทีมานนะครับวัวผีบ่าว นาบ่าวนามาดนะครับและก็ผีเทกคือผีชายนะครับ และก็สร้างกัดขายผีชายที่น่ารักอีกคนหนึ่งคือโซ่จอเล็กหลานสากานะครับผีชายของกำนันบ่าวมาแก้วนะครับ ก็มาอยู่นี่กันหนุ่มนานอยู่เหมือนผีเหมือนน้องแล้วนะครับ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าก้าวเกมครับ
อยู่เหมือนผีเหมือนน้องแล้วนะครับแต่การหน้าวาอยู่นี่กันต่อไปนะครับเมื่อนามาดวาเลย เดินท่ามค่ากาบอนกาชนนะครับผู้นี้ก็นุกชนของปียันนาโนนนะครับ ไม่รู้ตัวไหนแปนาเลยก็ออกเช้ามือได้นะครับแต่นุกแน่นอนครับ
มือนะ
ขอบคุณกำนันหนึ่งท่านท่านครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เมื่อใด
ครับ
ขอบคุณนะครับกำนันนึ่งขายโกมนันนึ่งปากพนังลูกของทานกำนันไว้ครับพ่อจอกอไรท้องคนที่รับเมาทุกอย่างนะครับขอบคุณกำนันกิจ ที่มาเป็นสักขีพยานนะครับกำนันกิจหน้าสะตนนะครับ เราไปเล่ความพร้อม วัวอีกอีกกันแล้วทั้งหมดนะครับจากข้อแจ้งว่าซึกยอดวัวมันวันปีไอ้น้องจนหยิบแปดหยิบเก้าวัวตามรายการตามโปรแกรมชนจริงเดิมพันจริงทุกขูนะครับ แล้วก็ขอบคุณไปยังเจ้าของรางวัลทุกจินนวล ขอบคุณคุณจากฤทธิ์รองสวัสดิ์ในอย่างพื้นขอบคุณทางกำนันเลือดนิมทองและกำนันผู้ใหญ่ในเขตพื้นที่ทุกท่านทุกคนเจ้าของรางวัลทุกจินนวลที่หมอไม้
ว่า
ซึกยอดวัวมันวันผีไอ้น้องและก็จะทำการเปรียบใหญ่ในวันที่สามสิบเอ็ด รอบต่อไปประกอบไปแล้วซ่องขู่ครับขู่ซ่องล้านหนึ่งเส้นกับขู่หนึ่งล้านสองหมื่น
มัน วัวมัน วัวมันทั้งช่องวันนะนะครับและก็ขาประตูเก็บห้าร้อยทั้งช่องวันครับถึงแม้ถึงแม้รายการพิเศษวัวลานวันละสามกูก็เก็บห้าร้อยนะครับ
ห้าร้อย
ทุกวันอ่านะครับ
อ่านี่เป็นการยืนยันจากโปรโมเตอร์นะครับกำนันเทพนิมิตคงยัน
วันพิเศษวันปีน้อง นะครับขอบพระคุณหลายๆฐานนะครับ ท่านคำปีเลิศนะครับนายธนามกีฬาชนตัวไหนเก้านะครับ ท่านนุ่น และก็นายกสมาคมชนโชว์ไทยนะครับท่านจากกิจตรงนวัฒน์นะครับที่ให้การสนับสนุนผู้รักผู้ใหญ่ฐานนะครับเราจัดให้มันสนุกนะครับวัวชนกันเลยแต่ความทำมันของปรับพวกที่ม่านควานวัวทุกคนคงอย่างเหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากครับ